สวัสดีครับพวกเกม Darkest Dungeon 2 วันนี้มาแนะนำตัวละครนะครับ ตัวละครตัวต่อไปก็คือ Hellion นั่นเอง Hellion นะครับเป็นตัวละครที่อยู่ในแนวหน้า มี damage ที่สูง สามารถทำศัตรูเลือดออกได้ แล้วก็มีความเป็นนักรบกระหายเลือดอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็ stat พื้นฐานของ Hellion นะครับอยู่มีเลือดอยู่ที่ 35 speed ที่ 4 ทำ ป้องกันการเลือดไหล 30 ป้องกันพิษ 30 กันไฟ 30 กันเชื้อโรค 20 กัน stun 20 กัน move 20 กัน debuff 20 แล้วก็กัน death blow 60%นะครับ Hellion จะเป็นตัวละครที่สามารถขยับไปข้างหน้าได้อย่างเดียวเท่านั้นไม่สามารถ fall back หรือถอยหลัง ไปข้างหลังได้ แล้วก็ อันนี้จะเป็น passive skill ในเรื่อง Turn Start นะครับ ถ้าเกิด HP ของเลือดของ Hellion มีต่ำกว่า 50%ก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 25 แล้วก็ถ้าเกิดต่ำลงไปอีกถึง 25%ก็ได้อีก 25%นั่นเอง อันนี้จะเป็น unique ability นะครับ ก็คือความสามารถ passive ติดตัว ก็อย่างเพิ่ม damage นะ ยิ่งเลือดน้อยยิ่งแรง อันนี้ก็จะพูดไปถึงตอน status แต่คราวนี้มาพูดถึงเรื่อง win ดีกว่า ในเมื่อตัวละครตัวนี้ที่มี damage ที่สูงมากๆอ่ะ มันต้องมีอะไรมาแลกเพื่อทำให้ตัวละครเนี่ยมันไม่ได้overpower เกินไปก็คือมันจะมี win มาช่วยในการแบบ เป็นการ ตัดความ OP นั้นออกก็คือ ถ้าเกิดตัวละคร Hellion ติด token win เนี่ยจะมี ลบ speed 3 ต่อจำนวน token ลด damage 33%ต่อจำนวน token Carcass นี่อาจจะเป็น part เดี๋ยวผมจะไปเล่าในเรื่องของ part เลยแล้วกัน มันจะอะไรนะ มันจะมีติดตัวจนตลอดทั้งการต่อสู้เลยไม่มีทางลบออกได้และ limit ในการ stack ก็คือ 3 นั่นเอง ต่อไปนะครับเป็น skill skill แรกก็คือ Wicked Slash เอ้ย Wicked Hack ไม่ใช่ Slash <laughs> Wicked Hack นะครับก็คือการฟันศัตรูตรงๆลงไปเลย โดยที่ถ้าเกิด Target ติด Combo Token เนี่ยจะได้ความเสียหายเพิ่มขึ้น 50%แล้วก็ถ้าเกิดเราอัปเกรดก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ค่า cri นะครับ ก็ความสามารถของ Target ก็ยังเหมือนเดิม คือตีตัวติด Combo Token ก็จะแรงขึ้น 50%เหมือนเดิม ต่อไปเป็น Iron Swarm Iron Swarm นะครับก็คือ จะทำการโจมตีศัตรูในตำแหน่งสุดท้าย แล้วถ้าเกิดเราอัปเกรดเนี่ยศัตรูจะติด token combo ด้วยนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการโจมตีที่แทบจะโจมตีได้ทุกตำแหน่งเลยนะ ต่อไปเป็น Barbaric Waack ก็คือการตะโกนโห่ร้องใส่ศัตรู ทำให้ศัตรู ที่ stealth นั้น ถูก remove stealth แล้วก็ add token ตีเบาเข้าไป แต่ตัวของ Hellion ก็จะติดค่าติด token wind เหมือนกัน พออัปเกรดเนี่ยตัวที่ติด combo token เนี่ย ถ้าเกิดโดนBarbaric Waft ใส่เนี่ย โดนตะโกนใส่ก็จะติด stun ก็คือแบบเอื้อปวดหูแบบอะไรนะมึนอะไรประมาณเนี้ยหัวสั่นหัวคลอน ต่อไปเป็น If It Bleed เป็น skill ที่ทำให้ศัตรูติดเลือดไหล โดยใช้ตำแหน่งที่ 2 cooldown 1 turn ก็คือแล้วก็ถ้าเกิดมี combo token ก็จะ เพิ่มการเจาะเลือดไหลลงไปอีกครับ ก็ถ้าอัปเกรดก็คือก็จะเพิ่มค่าเลือดไหลเพิ่มขึ้นนั่นเอง ต่อไปเป็น Toe to Toe Toe to Toe อันนี้คือเป็นการพุ่งไปข้างหน้า 1 ช่องจะติดสถานะตึงตึงอยู่กับที่แล้วก็taunt ศัตรู2ครั้ง พออัปเกรดเนี่ยความสามารถจะเหมือนเดิมพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ติด combo เอ้ยไม่ใช่ติด combo ติดตึงกับที่แล้วก็taunt ศัตรู2เหมือนเดิมแต่จะ remove wind ออก ซึ่งถ้าเกิดเราแบบอะไรนะ เออ ใช้ skill นั่นติด wind เราสามารถอัปเกรด skill นี้เพื่ออัปเกรด skill เนี้ยเพื่อมาล้าง wind ได้นั่นเอง ต่อไปเป็น Adrenaline Rush ก็คือการเบ่งกล้ามเฮือกสุดท้ายของ Hellion คือ skill เนี้ยจะทำงานก็ต่อเมื่อ Hellion น่ะ เลือดน้อยกว่า 33%ก็จะ heal ขึ้นมา 20%แล้วก็ Hellion จะได้ remove ค่า remove เลือดไหลออก remove wind ออก แล้วก็การโจมตีของ Hellion อ่ะจะติดสถานะแบบตีดูดเลือดได้ แล้วแต่พอเรา อัปเกรดเนี่ย heal ตอนแรกก็จะจาก 20 เป็น 25 แล้วจากการ remove สถานะปกติก็จะ remove เพิ่มเป็น เลือดไหลไฟพิษ remove wind เหมือนเดิม แล้วก็ตีดูดเลือดเหมือนเดิม cooldown 3 turn แล้วก็ใช้ได้แค่ 2 ครั้งต่อ 1การ battle เท่านั้น ต่อไปเป็น Bleed Out Bleed Out นี่จะเหมือนกับ If It Bleed เลยก็คือทำความเสียหาย แล้วก็ทำให้ศัตรูติดเลือดไหล ในตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งเดียว แต่ว่า ก็จะแลกมาด้วยที่ถ้าใช้ skill นี้จะติด wind ที่ตัวเองนั่นเองครับ แต่ศัตรูติด combo token ปุ๊บ ก็จะเพิ่มการเจาะเลือดไหลลงไปอีกนั่นแหละ นั่นเอง ต่อไปนะครับ Bloodlust Bloodlust นี่คือเป็นการ buff ตัวเองนะครับ ก็คือจะเป็นการ remove wind ออก แล้วก็ เมื่อ target ตัวนั้นติดสถานะเลือดไหล ตัวของ Hellion จะตีแรงเพิ่มขึ้น 20%แล้วก็ ถ้าเกิดอัปเกรดเนี่ย จากการที่เราตีแรงตีแรงกับตัวเลือดไหลแล้วยังได้ค่า resist ของตัวเลือดไหลอีก 20%เป็นเวลา 5 turn นะครับ ต่อไปเป็น Break Thrust ก็คือการพุ่งไปข้างหน้า1 2ช่องเลย ก็คือพุ่งไปหาศัตรู ถ้าศัตรูตรงนั้นติดการ์ดก็คือการคุ้มกันจากเพื่อนก็จะไม่สนใจการ์ดและทำการ remove การ์ดนั้นออก แล้วก็จะติดสถานะ wind ติด token wind นะ แต่พออัปเกรดปุ๊บ เรายังจะใช้เป็นความสามารถเดิมแต่เพิ่มคือศัตรูจะไม่สามารถ gen เกราะออกมาป้องกันตัวเองได้ แล้วก็มี cooldown ที่1 turn นั่นเอง ต่อไปเป็น Raucous Revelry เป็นการที่ชนแก้ว ทำให้ตัวเองอ่ะลดค่าความเครียด1ต่อเมื่อมีความเครียดอยู่ที่5บวก แล้วก็ add wind ให้ตัวเอง SP ถ้าเกิด SP เพื่อนอ่ะหรือทุกคนเหลือน้อยกว่า33ก็จะฮิว20 แล้วเพื่อนทุกคนก็จะลบความเครียดลงลบ2 remove ค่าสถานะ horror ออก cooldown 1 turn แต่พออัปเกรดเนี่ย ทั้งหมดจะได้เพิ่มขึ้นก็คือ เพื่อนในทีมของเราเนี่ยจะได้ heal 25%แล้วก็ค่าความเครียดจะลดลง 3 ซึ่งเยอะมาก แล้วก็ remove horror แล้วก็เพิ่มป้องกัน Death Blow อีก 10% cooldown 1 turn เหมือนกัน ก็เป็น skill แบบเพื่อนลุย เพิ่มพลังใจในการต่อสู้นั่นเองประมาณนั้น Howling End Howling End นี่คือเป็น skill ไม้ตายของ Hellion นะครับ ก็คือจะทุบศัตรูอย่างรุนแรง 1 ครั้ง แล้วก็จะถอยหลัง 1 ช่อง แล้วจะติด token wind cooldown 3 turn นั่นเอง ก็จะเอาไว้ combo กับ Toe to Toe คือสับอันนี้ปุ๊บถอยหลังก็ Toe to Toe วิ่งขึ้นหน้า อันนี้จะเป็น combo ง่ายๆของ Hellion นั่นเอง ต่อไปเป็น Unique Trinket นะครับ Trinket แรกก็คือกิ่งไม้ กิ่งไม้นี่คือเมื่อเราโจมตี Critical ครับด้วย Melee Skill จะมีโอกาสที่จะได้โทเค็นตีแรงมา 66%แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ skill ที่มีการติดเลือดไหล ค่าเลือดไหลก็จะบวกอีก 2 หน่วย แต่เมื่อ Movement ถ้าเกิดเราไปอยู่ตำแหน่งที่ 4 เราจะได้ความเครียดมา 2 นั่นเอง ต่อไปก็คือมะเขือเทศ <laughs> พูดง่ายๆแล้วกันมะเขือเทศ มะเขือเทศเน่าอันนั้นแหละ ถ้าอยู่ตำแหน่งที่1อ่ะจะได้ค่าจะลดค่าต้านทานเชื้อโรค 20%แต่ถ้าอยู่ตำแหน่งที่2อ่ะจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 30%แล้วเมื่อโจมตีด้วย skill Break Thrust ก็คือพุ่งเข้าไปแทงศัตรูจะติด token combo แล้วก็ add negative token 1 อัน ต่อไปเป็นแก้ว แก้วนี้ถ้าเกิด Hellion ตัว Hellion เองอ่ะติดสถานะเลือดไหลอยู่จะมี damage เพิ่มขึ้น 25%แล้วก็ถ้าใช้ Barbaric Warp skill ตัวของ Hellion อ่ะก็จะได้โทเค็นตีแรงขึ้นมา แล้วก็ถ้าเกิดตัว Hellion อ่ะป้องกันการเลือดไหลได้จะมีโอกาส 25%ที่ติดโทเค็นตีเบานั่นเองนะครับ ต่อไปเป็น Unique Path ของ Hellion ก็จะมีดังนี้ครับ ก็คือ Ravager ก็ Berserker แล้วก็ Carcass Ravager ครับจะเพิ่ม damage ไม่ใช่เพิ่ม damage เพิ่มพลังชีวิต 20%ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ 1 จะมี damage เพิ่มขึ้น 25%การทำความเสียหายจากการเจาะเลือดไหล เพิ่มโอกาสติดเลือดไหลจะลดลง 33%แล้วก็ turn start มีโอกาส 25%ที่จะติดสถานะเลือดไหล 3 นะครับ แล้วก็ Berserker จะลดพลังชีวิต 20%เพิ่ม Death Blow เพิ่มต้านทาน Death Blow 10%เพิ่มการเจาะเลือดไหลอีก 33%แล้วก็ skill เลือดไหลทุก skill จะบวกค่า critical 10%นั่นเอง ต่อไป Carcass Carcass เนี่ย จะเป็นแนว ไม่ใช่แนวสิ จะเวลาเราติด cri จะลดค่าความเครียด-1 50%หรือ 2 25%แล้วใช้Barbaric Yawp คือ skill ตะโกนอ่ะจะ ติด taunt ใส่ตัวเอง 2 แล้วก็ถ้าเกิดใช้ Wicked Hack ก็คือ skill ฟันปกติจะ remove โล่ของศัตรูออกได้ แต่ turn start จะติด token wind แล้วก็ turn end เนี่ย จะมีโอกาสได้โล่ตาม token win นั้น 75%นั่นเองนะครับ ก็ มาพูดถึงความน่าใช้กันดีกว่า ความน่าใช้ใน 3 อันนี้ Ravager เป็นสิ่งที่น่าใช้ที่สุดเพราะ 1 มันง่าย ตำแหน่งแรกคือตำแหน่งของ Hellion อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องกลัวว่าต้องสับไปไหน Hellion ก็คือสู้ตายในตำแหน่งที่ 1 ไปเลย ตีแรงตีอะไรก็ว่ากันไป Berserker อันนี้ก็คือเลือดเดือด ก็จะ combo กับ skill Bloodlust ก็คือถ้าศัตรูติดเลือดไหลก็จะตีแรง แล้วยิ่งเลือดน้อยอ่ะ passive ของ Hellion ก็จะทำงานอีกก็คือตีแรงขึ้นไปอีกก็คือสมกับเป็นคำว่า Berserker เลยคือเลือดน้อยๆตีหนักๆ Carcass เนี่ยจะเป็นตัวแนวออกแนว support tank ก็คือ ช่วย เป็นไงเป็นแบบพวกเป็นกำลังใจที่ดีไม่เครียดต่อสู้ด้วยความสนุกสนานอะไรประมาณนั้นมั้ง จากที่ผมดูนะก็คือยิ่งตี cri ก็ยิ่งลดความเครียดหรือ การช่วยเพื่อนในการใช้ Wicked Hack ในการฟันแล้วโล่ของศัตรูอ่ะหายไปทำให้เพื่อนสามารถทำ damage ได้มากขึ้น ถามว่าอันไหนที่เราว่าใช้ง่ายก็คือ Ravager Ravager จะใช้ง่ายที่สุดตามมาก็ตามนี้เลยครับ Berserk แล้วก็ Carcass แต่ว่า Berserk เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะ high risk high return ก็คือไปสุดกับสุดเหมือนกัน ถ้าเกิดเราแบบใช้มันไม่ได้ทรงประสิทธิภาพมากก็ผมว่าแนะนำใช้ Ravager ดีกว่า Carcass นี่จะอยู่ประมาณกลางๆ ไม่แรงมากหรือเบามาก จะเป็นแนว utility ซะมากกว่า ถ้าถึงความแนะนำถึงความง่ายในการใช้ผมว่า Ravager ใช้ง่ายที่สุด แล้วก็ Carcass เนี่ย มันค่อนข้างจะ unique ในบาง skill แต่ค่อนข้างจะใช้ง่ายไม่ต่างกัน Berserker นี่เราต้องควบคุมปริมาณของ HP ว่า แบบว่าถ้าให้น้อยประมาณเนี้ยเป็นการโจมตีให้มันแบบ ให้มันแบบแรงที่สุดทำให้ศัตรูตายไปเลย เพราะว่าบางครั้งอ่ะถ้าเกิดเราลดเลือดไปประมาณหนึ่งแล้วแล้วศัตรูมันตีปุ๊บเราตายทันทีอย่างเงี้ยมันก็จะไม่คุ้มกับ Berserk แต่ว่า ความง่ายในการเล่นก็คือ Berserk ก็ดูง่ายกว่า Carcass แต่ Carcass เนี่ยอาจจะไม่ได้แรงเวอร์วังแบบ Ravagers หรือ Berserker แต่ มันจะ ค่อนข้างจะ support utility ทำให้เพื่อนทำ damage ง่ายขึ้นทำให้เราเป็นตัวแทงได้ดีขึ้นนะครับ ก็คือยิ่งเราติด wind บ่อยๆอ่ะเราจะมีโอกาสที่เปลี่ยน wind เป็นโล่มากขึ้นเท่านั้นนั่นเอง ก็สำหรับตัว Hellion ก็จะจบประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ ก็คือ <laughs> ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเกิดอยากให้ทำตัวอะไรต่อไป หรืออยากสงสัยในข้อมูลอะไร หรืออยากคุยอะไรก็ทิ้ง คอมเมนต์เอาไว้ใต้ล่างเลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ก็ขอให้ชมให้สนุก ก็สวัสดีครับ